ในคลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากเลยนะครับ ขอแค่ไม่โดนไอ้ตัวเนี้ยจับ เฮ้ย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 อยู่เป็นใครมาจับผมเนี่ย ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันลาออกล่า
I have a dream, that's all you need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม CHINZO และนี่ก็เป็นการกลับมาลงคลิปในรอบ 4 เดือนของผมเลยนะครับ ถามว่าผมหายไปไหนมาก็ผมไม่บอก เอ้ยปิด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 ไม่เอาวินต่ำเกินเดี๋ยวจะโดนบูลลี่ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมมากับสายซี คนนี้เขาเป็นทั้งอดีตหยานเมส้ม top 1อดีตชาลอตเมส้ม top 1อดีต COB top 1และเป็นแชมป์นาคอส1-1อีกด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแอบโยนใส่คุณสายซี หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นเฉยๆวันนี้ผมจะมาเล่นกับคุณซายซีใน rank เฉยๆนะครับใน rank Supreme ต้นเนาะตอนนี้คุณซายซีก็เล่นเป็นฟอเรนติโนนะครับซึ่งทีมนู้นมีอเลสเตอร์ <laughs> แบบนี้รอดยาก เข้ามาในเกมกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมลืมแนะนำตัวให้น้องผมเลย วันนี้ผมมากับเซนเซกิ่งไม้ของฮะ เมื่อกี้ถือว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มองอะไรนะครับผมได้ตาฝาดไปเองเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวให้น้องผมใหม่อีกรอบนึงนะครับวันนี้ผมมากับเซนเซกิ่งไม้ของพ่อเป็นอดีต top 1ต้นไม้นะครับ เหมือนว่าบนจะมีการวัดชั้นวัดเชิงกันสักนิดสักหน่อยนะครับผมจะฟาร์มต่อไปแบบชิวๆเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เขตป่าสงวนครับอย่ามายุ่งนะการที่คุณมายุ่งกับป่าเขตป่าสงวนผมแบบนี้คุณจะโดน ผมโดนลาด first blood อย่ามายุ่งกับป่าผมนะครับ mage การที่คุณมาลาดคิวผมแบบนี้ทำให้ผมจน สวัสดีครับผมเซนดิซีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เอาชอบชอบนี่ชอบชอบนี่ซิกแซกไปอ่ะจิ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ย คือบางทีมันก็ทุบแบบว่า ไม่เป็นไรนะครับทุกคนคนเรามีพลาดผิดกันได้
ผิดพลาดโว้ย
บอกเลยว่าช็อตนี้ ไอ้เอาเมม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 เทอยู่เทอยู่มาตีแบบว่ากระปอมยักษ์ติดปีกกันดีกว่าทุกคนเฮ้ยเอลซูเอลซูเอลซูดูนี่ดูนี่ดูนี่อาชิบชอบเฮ้ยนี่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 อาชิบชอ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 บ นี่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 ชิบชับชอบชอบ โคตรเท่ ฮะ ชิบชับอันแน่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 จะจับอ่ะดิ <laughs> ไม่ได้จับหรอก อาชิบชิบชับชับชิบชิบชับชับนี่หนึ่งศพหนึ่งคิวเฮ้ยอยู่เป็นใครอย่ามาเข้าใกล้ผมนะหมาผมไม่พูดละพวกผมมันหมาหมู่ ชึบชับชึบชับมันกิ้งไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรโหนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตบมันเอ้ยเอ้ย last shot ไหมไอ้เงี้ย mage อีกแล้วเอานะครับคุณ mage คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับไม่งั้นคุณจะโดนโซเชียลรุมกระทืบนะครับนี่คุณรัดผมเอ้ยชึบชับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้ากลับไปโดนจับไหมนี่ คุณ mage นะครับคุณทำอะไรลงไปครับเมื่อกี้เฮ้ยผมรัดกลับบ้างเฮ้ยโซเชียล นี่คือ damage แล้วใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ เฮ้ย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 ตึงมือตึงมือตีมันตีมันอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันโหนไปแล้วคนไทยเฮ้ยแกไม่รอดแน่เฮ้ยมีการ warp มันไปแล้ว สู่ <laughs> ผมมันช่วยจริงๆเลยเฮ้ยนี่ทรงตึงทรงตึงมันจับแล้วมันจับแล้วชึบชับชึบชับ โอ้มันเป็นไรไม่ตายเนี่ยเฮ้ย พ่อตบมันเอ้ยฮ่าฮ่าพ่อลาดผมอันนี้เดือดนี่เดือดชึบชับชึบชับอ้ามันไปนู่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรข้างหลังชึบชับสักหน่อยมันจะหนาไปไหนเนี่ยหรือเราปาดเบาแบบนี้ขออนุญาตลาดช็อต <laughs> ลาดหมดครับเฮ้ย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 อะไรโหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hello ชาวไทยขอปลาสักทีหนึ่งโอ้โหนี่มัน damage หรือตดนี่โอ้ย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 สวัสดีครับปาหน่อยครับไม่โดนไม่มีอะไรเลย damage ไปหมดแล้วขออีกสักรอบแล้วกันชึบปุ๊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 บมันไม่ตาย เอาตรงๆเลยนะนี่ damage เหรอมันไม่ไหวแฮะคือมันต้องรออีกสักรอบอ่ะโอ้ยโหสักทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เป็นใครเนี่ย Help me help me โอ้โหมันจะเยอะไปไหนแล้วพ่อมันจะเนอร์ทำไมเนี่ยอิ่มอร่อยคุ้มจัดเต็มต้อง buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามขโมยได้ขโมยดีอร่อยจริงๆอยู่ทนนานเหลือเกินอันนั้นนั่นนั่นแน่ลิงทำอะไรอ่ะจะมาหลอยเข้าหลังทุบหัวผมแบบนี้นะครับมันไม่ได้นะครับชุบชับชุบชับจะเฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่มันไม่อยู่สวยละ ถ้าเราโดนมันทุบไปสักทีหนึ่งนี่เราจะกลับสู่รากของม่วงอะไรไหมเนี่ยชิบชับชิบเอ้ยไม่มีไม่มี มันอยู่ไหนเฮ้ยแน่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  ชิบชับชิบชับโอ้โหนี่ damage ใช่ไหมเนี่ยนี่ขนาดเงินตามเนี่ยมันจะหนาไปไหนอะชิบชับเอ้ยแน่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 อย่าโผล่นะอย่าอย่าอย่ามันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของ Murad เอ้ยเราก็ได้ดาบมานะบอกเลยว่าตอนนี้เราทรงพลังเหมือนใส่ชุดเกราะสวมเอฟเฟกต์แต่ไม่มีดาบเป็น damage ก็เลยเบานิดนึง hello เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่มาจากไหนเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2ครั้งซ้อนก็ทำให้ผมรู้นะครับผมไม่ควรเอา skill หนึ่งไถเข้าไปมั่วซั่ว แต่ damage ที่ผมมีก็ยังคงเบาเหมือนเดิมโอ้โหนี่ damage หรือตดเนี่ยเรามาตีมังกรกันเถอะเพื่อเพิ่มอาวุธของดาบให้มันรุนแรงขึ้นเอ้ยมันเก็บเวลเลย เหมือนผมสัมผัสสิ่งแปลกประหลาดได้ว่ามันจะอยู่ในพุ่มสักพุ่มหนึ่งว่ามันจะมีเจ้าซุนเหงาคงหรือเจ้าลิงอยู่แต่ผมไม่พบเจอมันมันกิ้งมาแล้วเห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหมสวัสดีครับชึบชับชึบโอ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมี damage แล้ว เจ้าซุนหงอคงเจ้าหนีไม่รอดหรอก เหมือนว่ามันใกล้ถึงเวลานั้นแล้ว เวลาอันเหมาะสมที่เราจะได้จบบ้านศัตรูกับอ้อยที่มันโหดไปโหดมาปักสักทีหนึ่งดีมั้ยเนี่ยดูมัน warp ใส่ดูมัน warp ใส่มัน warp ใส่มันจริงมาแล้วตีมันต้นไม้พ่อตีมันลูกไม่ใช่ตีมันพ่อชาตินี้คงไม่จบผมเลยจึงต้องทำการอชุบเฮ้ยฮะอชุบไม่สนชนะ <laughs> แน่นอนครับว่าชัยชนะครั้งนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่า Murad Zenitsu ของเราได้ทำการแบกจนได้ MVP อย่างแน่นอน เฮ้ย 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 แล้วเอ็มอยู่ไหนอะ mage ที่รักในวันนั้นสู่ MVP ในวันนี้ แต่เนื่องจากคลิปมันอาจจะสั้นเกินไป ผมจึงจะต่ออีกเกมหนึ่งให้นะครับ เปิดมาเราก็จะเริ่มจากการแบนตัวกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งทีมผมก็จะได้ทำการแบน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า Murad หลุดแบนแบบนี้ แกไม่รอดแน่ ฮะ โอ้ พระสงฆ์มันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคลิปหลังจากนี้จะเป็นไฮไลท์ของคุณซายซีนะครับ ใครที่อยากดูผมก็ไปดูคุณซายซีก่อนไป ผมจับให้แล้วครับ ผมจับให้แล้ว ผมจับมันให้แล้วครับ เฮ้ย เอามัน เอ้ยเอ้ย ตึงตึงตึงนี่ตึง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 นาคอส top หนึ่งเอ้ยนาคอสแชมป์1-1จังหวะนี้เอาไงปาดโอ้ย ตึงเวอร์ เรามาโยนนะชัด เรื่องมันก็เป็นอย่างไงครับ เพราะฉะนั้นตาที่2ถือว่ามีนะครับ ปัดจบ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that.